ไขข้อสงสัยทำไมกองทัพเรือถึงกลัวอะไรกันนักกันหนาจึงไม่สามารถจับราชานรกอย่างคุณลุงเรลี่ได้สักที สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราจะไขข้อสงสัยกันครับว่าทำไมซิลเวอร์เรลี่นะครับถึงอยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ได้นะทั้งๆที่เรียกว่ากองทัพเรือก็รู้อยู่แหละครับว่าซิลเวอร์เรลี่นั้นมีตัวตนอยู่นะครับยังมีชีวิตรอดปลอดภัยมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะเรียกว่าถ้าจะไปจับก็จับได้นะครับผมมันมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งขนาดนั้นนะแต่ทำไมซิลเวอร์เรลี่นะครับยังอยู่รอดลอยนวลได้ถึงทุกวันนี้ครับสาเหตุเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะหลังจากที่โรเจอร์ประกาศสลายกลุ่มครับตอนนั้นเนี่ยกลุ่มโรเจอร์แต่ละคนก็แยกย้ายอะไรกันไปครับแต่ละคนมีชีวิตเป็นยังไงไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็ไม่มีใครรู้แล้วครับก็แน่นอนครับว่าหลังจากที่กลุ่มโรเจอร์เขาสลายตัวนะครับมันก็เหมือนกับเป็นกลุ่มโจรสลัดที่หายสาบสูญไปแล้วนะพวกกองทัพเรือเนี่ยก็ไม่ได้ไปไล่ล่าอะไรกับพวกเหล่าโจรสลัดที่เขาล่มสลายตัวกันไปแล้วครับแต่ว่าซิลเวอร์เรลี่เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะหลบซ่อนตัวอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นแบบหมู่เกาะชาบอนดี้นะเป็นสถานที่ที่แบบมีคนพลุกพล่านนะครับเป็นจุด checkpoint ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่โลกใหม่ครับแถมยังมีข่าวลืออยู่เรื่อยๆด้วยนะครับว่าเรลี่เนี่ยอาจจะอาศัยแล้วก็พักพิงที่หมู่เกาะชาบอนดี้นะครับจนกระทั่งเรลี่เนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆครับในตอนที่พวกลูฟี่เนี่ยมาถึงที่หมู่เกาะชาบอนดี้ครับตอนนั้นเรลี่เขาก็แบบเล่นแล้วก็เสียพนันนะครับโดนจับขายเป็นทาสซะงั้นนะ โคตรเพี้ยนนะทำให้ลูฟี่กับเรลี่นั้นเนี่ยเขาได้เจอกันที่ลานค้าทาสในเหตุการณ์ครั้งนั้นนั่นเองครับพอเรลี่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ใช้ฮาคิราชันนะครับปัญหาก็เกิดขึ้นมาครับกองทัพเรือเนี่ยก็คือรู้ชัดเจนเลยละครับว่าเรลี่นะครับอยู่ที่หมู่เกาะชาบันดี้มีการรายงานขึ้นตรงไปหากราฟครับกราฟก็หัวเราะกราฟเลยนะครับว่าจะมีการขายราชานรกในร้านค้าทาสนะแต่กราฟมั่นใจครับว่ามันเป็นข่าวจริงครับเป็นตัวจริงแท้แน่นอนครับแต่ตอนนั้นเนี่ยกราฟเขาไม่ได้โฟกัสที่เรลี่สักเท่าไหร่ครับกราฟคิดว่าเรลี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องมองข้ามไปเลยครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกองทัพเรือเนอะกำลังจะประกาศสงครามครั้งใหญ่กับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับถ้าจะมีปัญหาแล้วก็ต้องต่อสู้กับโจรสลัดระดับตำนานพร้อมกันถึงสองคนครับกองทัพเรือเนี่ยอาจจะไม่ไหวครับกราฟก็เลยสั่งห้ามนะครับให้รายงานเรื่องเรลี่กับแค่เขาคนเดียวก็พอครับไม่ต้องไปรายงานเรื่องนี้กับเซ็นโงคุครับก็เหมือนกับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะปิดอยู่นะครับแต่มันมันก็ปิดไม่อยู่นะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคือพวกสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาเขาก่อคดีกับเผ่ามังกรฟ้าไงนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีคดีทำลายร่างกายเผ่ามังกรฟ้าครับไม่ว่าจะลูฟี่เนอะลอคิดครับถูกนับว่าเป็นตัวการเป็นตัวหัวโจกในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับแล้วตอนนั้นที่บุกเกาะชาบอนนี่ก็มีพวกสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาอะไรด้วยนะ จึงทำให้พลเรือเอกเนี่ยมีการเคลื่อนไหวครับตอนนั้นก็แบบโผล่กันมาเยอะนะทั้งพลเรือเอกครับเซนโตมารุครับแปซิฟิต้านะครับบาโทโลมิวคูมาเจ็ดเทพโจรสลัดก็โผล่มาด้วยครับเยอะแยะวุ่นวายอีลุงตุงนังอะไรกันไปหมดนะครับแล้วไหนจะพวกกองทัพเรือพวกพลทหารทั่วไปก็เยอะแยะนะครับพลเรือเอกคิซารุนั้นได้มีการเผชิญหน้าต่อสู้กับซิลเวอร์เรลี่ด้วยนะครับซิลเวอร์เรลี่ก็บ่นๆกับคิซารุว่าเฮ้ยกูเกษียณมาตั้งนานแล้วนะเว้ยกลุ่มโรเจอร์มันก็สลายกลุ่มกันไปตั้งนานแล้วไม่ยอมยกเลิกใบประกาศจับฉันสักทีนะ แต่คิซารุเขาบอกว่าเฮ้ยมันพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับคุณเรลี่ความผิดของโจรสลัดเนี่ยคุณเป็นโจรสลัดคุณเคยทำผิดมาแล้วอ่ะความผิดของคุณมันไม่สามารถที่จะเลือนหายไปได้หรอกคุณก็ต้องมีค่าหัวติดตัวอยู่อย่างนั้นเลยนะฮะก็เป็นการต่อสู้กันของสองคนนี้ครับแล้วก็ปรากฏว่าซิลเวอร์เรลี่ครับสามารถเอาชนะคิซารุได้นะคิซารุเนี่ยสู้ซิลเวอร์เรลี่ไม่ได้ในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับตอนนั้นคิซารุที่ไปหมู่เกาะชามันดี้ก็ถือว่าฟาวมากนะฟาวมากเงือบมากนะครับสู้กับเรลี่ก็แพ้นะครับจับ สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาไม่ได้สักคนด้วยนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าถ้าระดับพลเอกได้มีการปะทะต่อสู้กับซิลเวอร์เรลี่ครับก็น่าจะรู้กันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองในกองทัพเรือนะครับว่าซิลเวอร์เรลี่นั้นเนี่ยอยู่ที่หมู่เกาะชาบันดี้ครับยังมีตัวตนอยู่ครับแต่ครั้นี้ครับพวกกองทัพเรือเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาเสียเวลาหรือว่าทุ่มขุมกำลังมาจับซิลเวอร์เรลี่ครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้พวกกองทัพเรือครับเขาเป็นกังวลแล้วก็โฟกัสกับการก่อสงครามกับหนวดขาวซะมากกว่าครับเขาไม่สามารถที่จะแบ่งกำลังพลแบ่งกำลังรบมาตามจับกลุ่มซิลเวอร์เรลี่ได้ครับไม่อย่างนั้นเนี่ยกองกำลังที่จะเอาไปต่อสู้กับหนวดขาวที่จะมาปกครองมารินฟอร์ดมาคุ้มครองมารินฟอร์ดนะครับมันจะอ่อนแออะไรลงเยอะเลยนะครับหลังจากที่ซิลเวอร์เรลี่ไล่คิซารุไปได้เลยครับเขาก็จะยังคงอยู่ที่หมู่เกาะชาบอนดี้ได้แบบสบายใจแบบชิวๆได้อยู่เหมือนเดิมครับและหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีเหตุการณ์สงครามมารินฟอร์ดเกิดขึ้นนะครับลูฟี่ที่สูญเสียพี่ชายเนี่ยก็ไปพักรักษาตัวที่อเมซอนลิลลี่ครับโดยมีเรลลี่เนี่ยมาดูแลแบบใกล้ชิดนะครับเป็นห่วงมากเหลือเกินนะ เรลลี่มันจะถูกชะตาถูกใจลูฟี่เลยขนาดนั้นนะครับเรลลี่ก็ได้มีแนวคิดมาเสนอลูฟี่ไว้นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ลูฟี่แกกับพวกพ้องของแกมันอ่อนด้อยว่าฝีมือแกยังไม่เข้าขั้นที่จะไปสู่โลกใหม่หรอกฉันมีข้อเสนอให้นะพวกแกยกเลิกนัดไปเลยนะไอ้สามวันข้างหน้าเนี่ยอีกสองปีแล้วกันนะพวกแกก็ฝึกวิชาฝึกฝนความแข็งแกร่งให้เต็มที่ครับอีกสองปีเราค่อยเข้าสู่โลกใหม่กันแล้วกันนะโดยลูฟี่ก็ตกลงตามข้อเสนอนี้ครับสิ่งที่เรลลี่แนะนำลูฟี่คือมันเป็นอะไรที่แบบเตะตามากครับผม เขาไปส่งสารนะครับก็ไปก่อเหตุวุ่นวายนะครับอาละวาดนิดๆหน่อยๆนะที่มารินฟอร์ดนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมารินฟอร์ดเหมือนกับว่ากองกำลังที่ปกป้องมารินฟอร์ดคือแบบมันเบาบางแล้วไงนะครับหลังจากการตายของหนวดขาวเนี่ยมันทำให้เหล่าโจรสลัดทั่วโลกเนี่ยต่างคึกเหิมกันขึ้นมาครับแล้วก็ไล่อาละวาดกันทั่วทุกมุมโลกนะ พวกกองทัพเรือเนี่ยก็ต้องมีการแบ่งกำลังไปปกป้องชาวบ้านชาวเมืองอะไรต่างๆนานาครับกองกำลังที่ปกป้องมารินฟอร์ดก็แบบเบาบางมากครับทั้งลูฟี่จินเบเลลี่ครับก็เลยไปอาละวาดได้ครับเป็นข่าวดังในหน้าหนังสือพิมพ์ไปทั่วโลกเลยครับหน้าเลลี่นี่คือแปะหลาเลยนะผมก็เป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกเหมือนกันครับกับการกระทำของลูฟี่ครับรวมถึงการมาเคลื่อนไหวในเบื้องหน้าของเลลี่ด้วยนะครับทีนี้แหละครับเหมือนกับว่าจะเป็นปัญหากับเลลี่บ้างแล้วนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่กองทัพเรือหรือคนบางคนแล้วล่ะที่รู้ว่าเลลี่นั้นยังมีตัวตนอยู่ครับกลายเป็นว่าคนทั้งโลกนะครับเขาก็รู้นะครับว่าเลลี่นั้นยังมีตัวตนอยู่นะครับแต่ว่าการจะจับเลลี่นั้นก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุอะไรเสร็จเนอะเลลี่กับลูฟี่เขาก็กลับไปที่อเมซอนลิลลี่นั่นเองครับซึ่งเป็นสถานที่แหล่งกบดานแหล่งเก็บตัวแบบชั้นเยี่ยมเลยนะครับรอบล้อมด้วยคามเบลแล้วก็เป็นเกาะตะตีนะฮะคนธรรมดาชาวบ้านชาวช่องทั่วไปไม่ไม่สามารถที่จะมาที่นี่ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะเอากลายว่าเลลี่ก็ฝึกสอนลูฟี่อะไรไปนะครับร่วมๆปีครึ่งนะครับกองทัพลงกองทัพเรือก็คงจะไม่สามารถตามหาเลลี่อะไรได้ง่ายๆอยู่แล้วครับและหลังจากนั้นครับสอนลูฟี่เสร็จแล้วปีครึ่งครับเลลี่เนี่ยเขาก็กลับไปที่หมู่เกาะชาบอนดี้ครับตอนนั้นพวกกองทัพเรือเองก็คงจะลืมๆเรื่องเลลี่อะไรไปแล้วแหละนะครับเพราะมันก็มีแบบหลายเรื่องหลายสิ่งหลายเรื่องราวให้กองทัพเรือแล้วก็รัฐบาลโลกเนี่ยคิดหลายตลบนะครับหลังจากจบสงครามมารินฟอร์ดนะตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดก็ว่างลงสามตำแหน่งครับต้องหาคนมาทดแทนที่ครับไหนจะยังต้องมานั่งกังวลเกี่ยวกับวีรกรรมของหนวดดำอีกด้วยนะครับที่กลายเป็นคนที่แบบอันตรายสุดๆขึ้นมานะครับกินผลปีศาจเข้าไปถึงสองผลนะครับไล่กวาดล้างไล่ยึดอำนาจอาณาเขตต่างๆของหนวดขาวอย่างรวดเร็วครับกองทัพเรือแล้วก็รัฐบาลโลกเนี่ยก็เลยหลุดโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเลลี่อะไรไปเลยครับพอผ่านช่วง time skip ไปแล้วเนี่ยพวกกลุ่มหมวกฟางเขาก็มารวมตัวกันครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เลลี่มีบทบาทนะครับก็มีการที่เลลี่เนี่ยเขามาขัดขวางพวกกองทัพเรือนะครับไม่ให้พวกกองทัพเรือเนี่ยตามกลุ่มหมวกฟางไปครับพร้อมกับฝากประโยคเท่ๆว่าเฮ้ยลูกศิษย์ของฉันมันจะเดินทางด้วยยังไงก็แบบว่าเกรงใจฉันสักนิดนึงแล้วกันนะฉันในฐานะอาจารย์เนี่ยฉันก็อยากให้ลูกศิษย์ฉันเนี่ยเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับอย่าก้าวข้ามเส้นนี้มาก็แล้วกันนะไม่งั้นจะหาว่าไม่เตือนนะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เลลี่เนี่ยจ๊ะเอ๋กับกองทัพเรืออีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้ครับก็ดูว่าเลลี่เนี่ยก็ยังอยู่รอดปลอดภัยไม่ได้โดนไล่ล่าอะไรจากกองทัพเรือนะครับถ้าพูดถึงเรื่องราวในปัจจุบันนี้ครับไม่ว่าจากกองทัพเรือหรือรัฐบาลโลกนะครับพวกเขาก็แบบมีงานยุ่งมีงานล้นมืออยู่แล้วนะครับต้องมาคอยกังวลกับพวกโจรสลัดหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแถมโจรสลัดหน้าเก่าไม่ว่าจะเป็นพวกจักรพรรดินะครับสิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะครับก่อนหน้านี้ก็ค่อยๆทวีความแข็งแกร่งมีขุมกำลังที่น่ากลัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับกองทัพเรือเนี่ยก็ต้องเอาเวลาไปสนใจไปโฟกัสแล้วก็ไปปราบปรามไปเฝ้าระวังคนพวกนี้อะไรจะมากกว่าครับแล้วยิ่งแบบมีปัญหามันมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับหลังจากงานประชุมโลกรีเวอรี่ครับ เจ็ดเทพโจรสลัดนั้นถูกยกเลิกไปครับขุมกำลังที่เคยเอามาใช้งานเอามาต่อสู้กับศัตรูได้เนี่ยมันก็หายไปอีกนะครับอีกหนึ่งขั้วอำนาจใหญ่ของโลกเนี่ยหลุดออกจากมือรัฐบาลโลกไปนะครับถ้าหลีกเลี่ยงการสร้างปัญหาระดับใหญ่ได้เนี่ยพวกเขาไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับทำให้จุดยืนของเรลี่ครับที่ถึงแม้ว่าจะเป็นโจรสลัดระดับตำนานนะครับค่าหัวก็คงจะสูงมากๆนะครับแต่ว่าการมีตัวตนอยู่ของเรลี่เนี่ยครับเขาไม่ได้สร้างปัญหาให้กับพวกรัฐบาลโลกหรือกองทัพเรือโดยตรงนะครับก็อาจจะแค่พลุบๆโผล่ๆนะครับโผล่มาโผล่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรลี่เนี่ยไม่ได้ไปเกะกะละลานหาเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาก่อนนะพวกกองทัพเรือเองก็คงจะไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกับเรลี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมครับว่าสิ่งที่การ์ปเคยบอกไว้เนี่ยครับการที่จะมีปัญหากับเรลี่ครับกองทัพเรือเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ด้วยนะครับมันคงจะเป็นสงครามใหญ่มากๆนะครับการรับมือกับเรลี่ที่เราก็ไม่รู้ว่าถ้ามีปัญหากับเรลี่จริงๆครับจะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเรลี่บ้างครับไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มโรเจอร์นะครับกลุ่มโจรสลัดในตำนานอาจจะปรากฏตัวขึ้นมาหรือเปล่าครับหรือว่าอย่างแชงอย่างนี้นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยก็แบบกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความสนิทสนมนะครับมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเรลี่อยู่นะครับถ้ามีปัญหากับเรลี่เนี่ยอาจจะหมายถึงว่ามีปัญหากับแชงด้วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นครับอย่าไปมีเรื่องกับเรลี่เลยนะครับพวกกองทัพเรือกับรัฐบาลโลกเนี่ยน่าจะอยู่กันอย่างปกติสงบสุขอะไรดีกันมากกว่านะและเรลี่เองเขาก็อยู่ของเขาดีๆอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไรให้ใครนะและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมราชานรกนั้นถึงไม่โดนกองทัพเรือเนี่ยหมายหัวหรือว่าโดนจับกุมสักกะทีนะครับก็หลายๆเหตุผลหลายๆปัจจัยครับแต่ละช่วงเวลาก็มีเหตุผลที่ต่างกันไปครับตอนที่เจอเรลี่ช่วงแรกๆครับตอนนั้นก็กำลังจะก่อสงครามกับโดดขาวครับก็ไม่สามารถที่จะมายุ่งอะไรกับเรลี่ได้อยู่แล้วนะครับพอเรลี่ปรากฏตัวขึ้นมาหลังสงครามมารินฟอร์ดครับ <laughs> เรลี่มันก็ไปอยู่กับลูฟี่ที่อเมซอนลิลลี่ครับมันก็แบบเป็นแหล่งกบดานชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะ พอมาหลัง time skip นะครับเรลี่ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแต่ตอนนั้นพวกกองทัพเรือก็กองกำลังก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากครับเพิ่งจะสูญเสียระบบเจ็ดเทพโจรสลัดอะไรไปด้วยนะยังมีหลายเรื่องหลายราวนะครับที่ทำให้กองทัพเรือเนี่ยต้องรับมือครับเรลี่เนี่ยจุดยืนปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ถือว่าแบบเป็นวายร้ายระดับโลกอะไรนะครับไม่ได้มาออกอาละวาดอะไรในท้องทะเลนะครับกบดานอยู่เป็นที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับไม่ได้ไปสร้างปัญหาวีรกรรมอะไรกับใครนะกองทัพเรือเองก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียขุมกำลังเสียกำลังพลมากมายกับการก่อสงครามที่ไม่เป็นเรื่องกับเรลี่อยู่แล้วครับมาถึงช่วงท้ายคลิปนี้กันแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะก็หวังว่าจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานกันอีกเช่นเคยครับดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปครับผมขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เป็นผู้ติดตามนะครับเขาเรียกว่าอะไรเป็น supporter อย่างเงี้ยเป็นแบบผู้สมัครสมาชิกรายเดือนของช่อง YouTube นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะเป็นจำนวนเงินหล่อเลี้ยงช่องนี้นะครับช่องนี้อ่าสปอนเซอร์เขาไม่เข้านะไปแซวลุงบ่อยนะผม <laughs> สปอนเซอร์ไม่กล้าเข้าช่องนี้ปะ <laughs> ก็ก็มีแต่ยอดวิวยอดคนดูนะครับกับการสมัครสมาชิกรายเดือนนะที่จะเป็นรายได้บ้างนะผมสำหรับช่องนี้นะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับผมโปรด KOMNA Channel ครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ